มา กินปลาดุกมันต้องแบบนี้พี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ อยู่สวนอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเถียงนาหน่อยอยู่หม่องนี้คือเก่าครับ มาเฮ็ดนาครับมาสามเขานะครับ ได้ของแซ่บๆมาฝากพี่น้องคือเก่านะครับ มื้อนี้ได้เป็นนึ่งปลาดุกครับนึ่งปลาดุก นึ่งปลาดุกเมื่อกี้ก็แจ่วปลาแดกได้อพี่น้องเด้อ เป็นแจ่วบักพริกสดเอาไปขัวนี่ครับนี่ครับเป็นแจ่วปลาแดกเนาะ โอ้มึง มีตอนปลาแดกมานำพี่น้องเป็นปลาสลิด หนึ่งใส่หนึ่งไปพร้อมผักก็สิมีบักบวบด้วยพี่น้องบักบวบ บักกะหล่ำปีบ่นี่แล้วก็บักป้องแป้งบ่บักงูเหี่ยวเนาะครับ มาก็ข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าครับข้าวเหนียวติ๊บนี่ไปใส่กับอุ่นใจ ครับแต่ก่อนที่แซ่บก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ YouTube กับ อิแอบแซบคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแต่แฟนเพจ Facebook เนี่ยสิเป็นอิแอบแซบแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อสิมีชื่อแฟนเพจติดมาพ่วงท้ายถ้าพี่น้องเมืองอยู่ก็กดติดตามกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง แต่อย่างอิแอบแซบตัวจริงการที่กินข้าวนะครับต้องมีแนวแก้คาวเด้อพี่น้องนะ <laughs> แก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บอย่าว่ากันนะครับขออนุญาต นะครับบ่ได้แนะนำให้แก้คาวตามนะครับ อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวครับผมขออนุญาตครับ มาพี่น้อง เหนียวหนึ่งไม้ไหม โอ้ย วางทางใดดีละเอาลุยเลย ปิดน้ำดีกว่า เปิดน้ำปิดน้ำ มาพี่น้องมา ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงจนว่าบ่ายละพี่น้อง นี่ ปลาดุก มีมะเขือพวงนำ มะแข้งมะแข้ง มะแข้งมันเฮา แซ่บตัวไหนพี่น้อง บ่ได้กินโดนละนึ่งปลาดุก ว่านึ่งปลาดุกต้องคุยจังซี่พี่น้อง คุยกับแจ่ว นี่ครับ บ่แม่นปลาดุกนาดอกพี่น้อง เป็นปลาดุกเลี้ยงนะครับแต่ว่า คือหน้านี้หาปลาดุกยากอยู่ดอก แล้วปลาดุกเลี้ยงก็แซ่บพี่น้อง เนื้อมันเลยพี่น้อง มันก็เป็นสูตรรูดเลียมือ นะ กินปลาดุกมันต้องแบบนี้พี่น้อง บวกกับหวานหวาน นานๆกินเถื่อแสบแล้วพี่น้องได้อหนึ่งปลาดุก จริงหัวผมก็กินเลยพี่น้อง แต่กินเหนียวเหมือนกันเดี๋ยวมาแถะเถื่อนรอบหลัง บ่ถิ่มแน่นอน จริงๆอยากโมเป็นโตนะพี่น้อง แจ่วปลาแดกมั้งพี่น้อง พริกสดกว่า หัวเนี่ยผมแทะแน่นอนพี่น้อง เปรียบเทียบระหว่าง เอาไปนึ่ง เอามานึ่งแล้วก็ หรือว่าไปต้มน้ำปลาร้าพี่น้อง แซ่บคล้ายๆกันแต่ว่าตัวนั้นจะได้ซดน้ำ ตัวนี้ได้จิ้มแจ่วพี่น้อง ปลาหรือว่า อาหารแต่ละอย่างพี่น้อง ถ้าเฮาได้มาสดๆเนาะ ได้มาเป็นๆเนี่ย เฮาเอามาเฮ็ดกินเลยเนี่ย จั่งใดก็แซ่บ เนื้อสิออกหวานๆ นี่ก็มาใหม่ๆพี่น้อง จีกปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกปลาสลิดพี่น้อง อื้อหือ เอาไว้ก็อยู่ข้างนอกเลยพี่น้อง เออ ไว้อยู่ข้างล่าง แต่พี่น้องใหม่มาเมืองเนาะ สิบ่ฮู้ว่าหวายคือหยัง หวายนี่ไก่ตีพี่น้อง เป็นเพจประจำช่อง ปีกว่า 2 ปีแล้วมั้ง มันเห็นผมหิ้วของมา มันสิแล่นนำก้นเลย <laughs> ว้า โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวแทะหัวให้เบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวว่าผมสิเอาถิ่ม กินได้ครับ เอาครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้นะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาแซ่บ จัดของแซ่บๆ สู่พี่น้องนะครับ สิเป็นนึ่งปลาดุกครับ นึ่งปลาดุก ใส่ผักหลากหลายอยู่พี่น้อง ผักก็ออกหวานๆ เลย นี่ครับ ตัวนี้ที่กินมันสิขม พอนึ่งมาแล้วมันแซ่บเลยพี่น้อง มันสิหวาน ครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง จัดเป็นนึ่งปลาดุก ปลาดุกแซ่บๆ กินกับแจ่วปลาแดก เป็นแจ่วพริกสด ปรุงส้มๆ พี่น้อง ครับ อย่างที่บอกในต้นคลิปนะครับว่า ผมเฮ็ดช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องรับชมอยู่ตอนนี้อยู่ในช่องอิแอบแซบแฟนเพจ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เลยนะครับ หรือว่าเบิ่งอยู่ทาง YouTube นะครับ ก็ฝากมากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ครับ อิแอบแซบแฟนเพจ มันจะมีคำว่าแฟนเพจเพิ่มมาข้างหลังจากที่ช่องเก่าผมมันเข้าทำรายได้บ่ได้นะพี่น้อง ก็ฝากขอกำลังใจพี่น้องมาช่วยติดตามต่อหน่อยนะพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ